ปราบรักร้ายเมียพยศ ผู้แต่ง ณโม245 ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียนด้วยนะคะ นิยายเรื่องนี้ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังฉบับเต็มได้ที่ mebmarket.com นะคะ มีทั้ง e-book แล้วก็ audiobook หรือว่าหนังสือเสียงครบทั้ง2อย่างเลยค่ะ หรือสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะ ปราบรักร้ายเมียพยศ ตอนที่1 เจอตัวเมื่อไหร่ กูยิงไม่เลี้ยงแน่ เสียงตวาดด้านของอสูรร้ายในร่างของมนุษย์ กำลังตะโกนไล่หลังมาไกลๆ หญิงสาวร่างบาง ที่เพิ่งใช้ท่อนไม้ฟาดใส่ศีรษะของเขา กระโจนวิ่งไปข้างหน้าอย่างไม่รู้ทิศทาง คิดเพียงแค่ต้องหนีให้ไกล หากถูกเขาจับได้ เธอต้องตายด้วยน้ำมือของเขาอย่างแน่นอน อย่าคิดว่ากูจะพิศวาสมึงเหมือนคนอื่น ยั่วโมโหกูนัก คราวหน้ากูเป่าหัวมึงกระจุยแน่ ศพเน่าๆของมึง กูจะทิ้งให้สัตว์ป่ามันแทะกิน เขาฆ่าเธอแน่ ฆ่าเธอหมกทิ้งป่า ก่อนหน้านั้น2 เดือน มีอาเป็นนักร้องสาวสวยของคลับชนชั้นสูง เธอดิ้นรนถีบตัวเองขึ้นมายืนอยู่จุดนี้เพื่อหาสามีร่ำรวยสักคน แต่ทว่าพวกที่มาติดพันเธอส่วนมาก ก็เป็นพวกมีเจ้าเข้าเจ้าของกันแล้วทั้งนั้น ไปเลิกกับเมียให้ได้ก่อนสิคะ การเล่นตัวเป็นวิธีอัปเกรดตัวเองอย่างหนึ่งของมีอา ความสาวความสวยของเธอ ไม่ใช่ของแค่มีเงินจะซื้อได้ เธอต้องการความมั่นคงมากกว่านั้น ให้เป็นเมียน้อยคอยหลบๆซ่อนๆ ความสุข ปลอมแบบนั้น เธอไม่คิดสนใจ ได้สิคนสวย ผมจะหย่ากับเมียแล้วมาแต่งกับคุณ ปีเตอร์ หนุ่มหล่อเพลย์บอย ที่ล้มหลงในตัวของมีอา ชายคนนี้แม้อันตราย แต่เขาก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกชั้นยอด เขาหลงใหลในตัวเธอ แต่ไม่นานก็คงนาย ดังนั้นวิธีที่จะได้ประโยชน์จากเขามากที่สุดคือการแต่งงาน หลังจากนั้นเขาจะไปเละเทะที่ไหนเธอไม่สน หากเขาอยากขาดกับภรรยาได้ มีอาก็พร้อมที่จะให้เขาเข้ามาพัวพันกับเธอ ความฉิบหายในชีวิตของมีอาจึงเริ่มต้นต่อจากนั้น เมื่อมาเรียภรรยาสาวคนสวยของปีเตอร์ไม่ยินยอม หล่อนวิ่งแจ้นไปฟ้องพี่ชาย เพื่อให้เขาจัดการกำจัดผู้หญิงหน้าด้านคนนั้นออกไป พี่ต้องจัดการมันให้น้องนะ มาเรียเอ่ยออกมาอย่างคับแค้นใจ ที่เห็นหลงหญิงอื่น ถึงขั้นมาขอหย่าขาดกับเธอ อีนางคนนั้นน่ะ มันแรด มันแย่งผัวน้อง นาธานนายเหมืองเจ้าของเกาะผู้ทรงอิทธิพล ไม่มีใครไม่รู้จักชื่อเสียง และความเหี้ยมโหดของเขา หากคิดเป็นศัตรูก็เตรียมตัวไม่เหลือแม้แต่ศพ แล้วอีนางผู้หญิงคนนั้นมันเป็นใคร มันทำงานอยู่ที่ไหน อีธาน หนุ่มใหญ่วัย 42 ปี จ้องมองรูปถ่ายของหญิงสาวอย่างคับแค้นชิงชัง หากไม่ติดว่าน้องสาวของเขากำลังมีทายาทอยู่ในท้อง เขาจะฆ่าน้องเขยสารเลวให้ตายคาเท้า ก่อนจะไปจัดการกับผู้หญิงหน้าไม่อายคนนั้น เธอทำงานเป็นนักร้องในคลับของมาดามลีครับ ผู้หญิงชั้นต่ำแบบเนี้ยมาคิดเทียบกับน้องกู เดี๋ยวมันได้เจอดีแน่ ค่ำคืนนี้เป็นคืนสุดท้าย ก่อนเจ้าพ่อเหมืองอย่างอีธานจะเดินทางกลับไปที่เกาะเหมืองแร่ของตัวเอง เขามุ่งหน้าไปยังคลับหรูย่านใจกลางเมือง เพื่อดูหน้าผู้หญิงใจหยาบคนนั้นกับตาของตัวเอง เสียงร้องอันไพเราะของหญิงสาวบนเวที ขับกล่อมให้ผู้คนที่ได้ยิน เคลิบเคลิ้มลุ่มหลง เรือนร่างสะโอดสะองของเธอ ยั่วเย้ายวนใจชายยิ่งนัก ไม่แปลกใจเลย ที่เธอคนนั้นจะเป็นที่หมายตาของชายหนุ่มมากมาย ในเมืองหลวงแห่งนี้มีชายนับหมื่นนับแสน แต่นางผู้หญิงหน้าด้านคนนี้ กลับมายุ่งกับผู้ชายที่มีเจ้าของแล้ว ผู้หญิงแบบนี้อีธานรังเกียจขยะแขยงนัก เขาเองก็นึกบริภาษด่าเธออยู่ในใจ เมื่อนึกถึงอดีตภรรยาที่หย่าร้างกันไปหลายปีก่อน เธอเป็นดารานางแบบสาวสวย เพราะความรักสบายติดชีวิตหรูหราทำให้เธอไม่อาจทนอยู่กับเขาบนเกาะได้ จึงย้ายกลับมาอาศัยอยู่ภายในเมือง ขณะที่อีธานต้องอยู่บนเกาะ เพื่อควบคุมงานเหมือง ทำให้ชีวิตคู่ระหองระแหง ไม่นานนัก ภรรยาของเขาก็เริ่มมีข่าวคบชู้ จนอีธานตัดสินใจเลิกรากับหล่อน จากนั้นอดีตภรรยาของเขาก็ถูกผู้ชายหลอกจนหมดตัว สมสารกลับมาอ้อนวอนขอโอกาส โอกาสที่ชายหนุ่มหลงเหลือมอบให้ คือการอยู่เป็นนางบำเรอสวาทให้เขาบนเกาะ แต่ไม่นานนางบำเรอของเขา ก็ไม่หยุดเล่นชู้กับคนงานในเหมือง ยอมให้ผู้ชายพวกนั้นไปทั่ว จนพวกกลัดมันเหล่านั้นทะเลาะไล่ยิงกันกลางเกาะ พอเขากลับไปถึงเหมือง หล่อนก็กลายเป็นศพเน่าอยู่กลางป่า เอาไปฝังไกลๆ จะฝังวัวฝังควายก็ช่างหัวมัน หลังจากเก็บกวาดเรื่องเหม็นคาวเหล่านั้นจบลง อีธานไม่คิดสนใจเรื่องชีวิตคู่ครองอีก ความด่างพร้อยนี้ เขาไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้นเป็นครั้งที่สอง ทั้งชีวิตอีธาน จึงอุทิศให้กับงานและธุรกิจเท่านั้น อำนาจของเขาแผ่ขยายมากขึ้น จิตใจของเขาก็ด้านชายิ่งขึ้นเช่นกัน แต่เมื่อรู้ว่าน้องสาวเพียงคนเดียวของเขาประสบพบเจอเรื่องทำนองเดียวกัน พี่ชายอย่างอีธานมีเหรอจะทนได้ ผู้หญิงมากๆ เขาขยะแขยงจนแทบอาเจียน นางคนนี้มากๆไม่พอ ยังโลภมาก อยากได้ของคนอื่น อยากสบถคำว่าอีชั่วใส่หน้ามันนัก จับนางคนนี้ไปปล่อยป่าที่เกาะซะ ดูสิ มันจะยังร่าน แย่งผัวคนอื่นอีกได้ไหม นางตัวดี แกเอาสมบัติแม่แกไปไว้ที่ไหน เสียงของแม่เลี้ยงเครียดสั่น เมื่อยังไม่สามารถเค้นเอาคำตอบจากเด็กสาวตรงหน้าได้ มีอาในวัย 13 ปี ที่ถูกมัดทรมานอยู่ในห้องใต้ดิน เธออดข้าวมา2 วันแล้ว หากเธอไม่ยอมปริปากบอกไป เธออาจตายได้ หากแต่ความแค้นในใจทำให้เธอไม่ยอมแพ้ พ่อใกล้จะกลับมาแล้ว ฉันไม่มีทางบอกแกหรอกอีแก่ มีอารวบรวมเรี่ยวแรงที่เหลือ ด่าตอบกลับไป ตั้งแต่มารดาที่แท้จริงของเธอเสียชีวิตไปไม่ถึงปี พ่อของเธอก็แต่งงานใหม่กับแม่ม่ายลูกติด จากนั้นชีวิตของเธอเลวร้าย ไม่ต่างจากซินเดอเรลล่าที่ถูกกลั่นแกล้งและทารุณ คิดว่าพ่อแกจะมาช่วยงั้นเหรอ ฉันจะล่ามแกไว้ และบอกเขาว่าแกขโมยของฉัน ดูสิเขาจะจัดการยังไง คิดเหรอว่าจะมีใครเชื่อคำพูดเด็กเปรตอวดดีอย่างแก แม่เลี้ยงของเธอเย้ยย้ออย่างชอบใจ มีอารู้ดี บ้านหลังนี้ไม่ใช่ที่พึ่งพาของเธอ ดังนั้นเมื่อเธอมีโอกาส เธอจึงหนีออกไปใช้ชีวิตข้างนอก ดิ้นรนต่อสู้เพื่อให้ชีวิตของเธอสุขสบาย ไม่ว่าจะต้องแลกกับอะไร เธอก็พร้อมปีนป่าย เพื่อพาตัวเองไปอยู่เหนือคนเหล่านั้น โชคดีที่หน้าตาสวยงาม น้ำเสียงที่ไพเราะ ไม่นานนัก สายงานทางอาชีพนักร้องของมีอาก็โด่งดัง ค่าตัวจากงานแสดงของเธอ สูงอยู่ระดับแนวหน้าของวงการ อีกทั้งเธอยังมีคนหนุนหลังอย่างดี เป็นสาวใหญ่ผู้คร่ำวอดในวงธุรกิจกลางคืน มาดามหลี ทำให้ไม่มีใครกล้ามามีเรื่องมีอา รอบตัวของเธอมีคนคอยคุ้มกันตลอดเวลา หลังจากนั้นการแก้แค้นจึงได้เริ่มต้น แย่งไปแย่งกลับไม่โกง ไม่นานลูกสาวของแม่เลี้ยงใจร้ายก็แต่งงาน ขณะที่หล่อนกำลังตั้งท้องอยู่ สามีของหล่อนก็ออกเที่ยวเตร่ และหลงไหลในตัวของมีอาจนโงหัวไม่ขึ้น แถมตามตื้อขอความรักเหมือนสุนัขหลงทาง หย่ากับเมียคุณก่อนสิ ถ้าคุณรักฉันจริง นางแพทย์สยามีอา มึงแย่งผัวกู ลูกติดแม่เลี้ยงที่ฉันชิงชังกำลังชี้นิ้วด่ากราดใส่ฉันอยู่ต่อหน้าคลับ ระหว่างที่ฉันกำลังเดินทางกลับที่พัก ไม่นานนัก หล่อนก็ถูกพวกบอดี้การ์ดของคลับหิ้วร่างออกไปข้างนอก มีอามองดูสภาพน่าสังเวชนั้นอย่างสะใจยิ่งนัก จงลิ้มรสความทรมานนี้ให้สาสมซะ เพราะการสร้างความแตกแยกคืองานที่เธอถนัด แม้ไม่ตั้งใจ แต่หลายครั้งหลายคราที่ผู้ชายหลายใจพวกนั้น มาหลงไหลได้ปลื้มเธอ แต่มีอาไม่คิดจริงจังกับพวกผู้ชายที่เข้ามาเที่ยวไล้เที่ยวขื่อกับเธอนัก เธอไม่สนใจหรือเชื่อในเรื่องของความรัก เงินและความมั่นคงต่างหาก ที่ทำให้ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งสุขสบายอย่างแท้จริง อาศัยโอกาสที่ยังโด่งดัง มีชื่อเสียงอยู่ หาที่พักพิงสักแห่งเถอะ ศัตรูของเธอน่ะเยอะเกินไปละ มาดามหลี สาวใหญ่ผู้เป็นที่นับหน้าถือตาของคนในวงการธุรกิจกลางคืน เอ่ยเตือนอย่างหวังดี แม้น้ำเสียงที่เย็นชานั้นจะแฝงไปด้วยการตำหนิ หาที่พักพิงเหรอ การแต่งงาน เรื่องนี้ไม่เคยมีอยู่ในความคิดของมีอา หากทว่าตอนนี้เธออายุ 24 ปีแล้ว อีกไม่นานชื่อเสียงของเธอคงค่อยๆลดน้อยลง หากได้ใครสักคนคอยคุ้มครองเลี้ยงดูไปตลอดชีวิตก็คงดีไม่น้อย นั่นคือหนทางที่มีอาคิดที่จะเดินไป ใครสักคนไม่ต้องมีความรักก็ได้ แค่ร่ำรวยและมั่นคง ปีเตอร์ ชายหนุ่มที่เพียบพร้อมเข้าตามหลักเกณฑ์ของหญิงสาว แต่เมื่อรู้ว่าเขาแต่งงานแล้ว มีอาจึงได้ตัดเขาออกไปจากตัวเลือกของเธอ แต่อีกฝ่ายดูเหมือนจะไม่ยอมจบง่ายๆ ดึงดันให้เธอยอมเป็นของเขาเท่าไร เขาก็พร้อมจ่ายเลี้ยงดูให้เธอ หย่ากับเมียคุณก่อนสิ ถ้าคุณรักฉันจริง เงื่อนไขนี้มีอาไม่ได้คาดหวังให้เขาทำสำเร็จ เพียงต้องการขับไล่ชายคนนี้ไปให้พ้นจากชีวิตของเธอ โดยที่มีอาไม่อาจรู้ได้เลยว่า ชีวิตของเธอกำลังเดินเข้าสู่ประตูยมโลก รถหรูที่โดยสารมาจู่ๆก็เบรกลงกระทันหัน มาดามครับ รถของเราถูกล้อม อิทธิพลของมาดามย่อมมีคนคอยคุ้มกันตลอดเวลา หากเวลานี้ กลุ่มชายชุดดำที่ยืนล้อมรอบรถอยู่นั้น ดูจะมีจำนวนมากกว่า ใครกันที่กล้ามาเล่นงานฉัน เสียงของมาดามเปล่งออกมาขยายอำนาจอย่างเต็มที่ ใครคิดเล่นงานเธอ อย่าหวังจบเรื่องง่ายๆ เราต้องการตัวผู้หญิงคนนั้น ส่งตัวเธอมา มีอาตกใจเมื่อรู้ว่าเป้าหมายของพวกเขาคือเธอ เมื่อมองท่าทางของคนเหล่านี้ที่ไม่เกรงกลัว มาดามหลีทำให้หญิงสาวเข้าใจสถานการณ์ดี ศัตรูของเธอคราวนี้อันตรายกว่าที่คิด ดังนั้นมีอาไม่อยากให้ผู้มีพระคุณมาเดือดร้อนด้วย จึงยอมทำตามความต้องการของอีกฝ่ายทันที เจ้านายของพวกแกเป็นใคร เอาคนของฉันไป อย่าคิดว่ามันจะจบง่ายๆ มีอามองตามร่างชายคนหนึ่งที่เดินเข้ามายื่นนามบัตรให้ ทันใดนั้น ปากและจมูกของเธอก็ถูกผ้าปิดประกบเอาไว้ สติของเธอเริ่มลางเลือน ใบหน้าของมาดามหลีที่ได้เห็นก่อนหลับลงไป คือความตระหนกตกใจ ใครกันที่คิดเล่นงานเธอ มีอารู้สึกตัวอีกครั้ง เมื่อรู้สึกพื้นไม่มั่นคง เธอกำลังนอนสลบอยู่บนเรือ โคลงเคลงจนหน้าเวียนหัว เมื่อเงยศีรษะขึ้นพ้นกราบเรือ เธอก็เห็นท้องทะเลที่ไกลสุดลูกหูลูกตา อีกด้านเป็นชายฝั่งขนาดใหญ่ ที่กำลังมีคนขนของมากมายขึ้นฝั่ง นาฬิกาของฉันล่ะ สมาร์ทวอทช์ที่เธอสวมเอาไว้ ไม่ได้อยู่ที่แขนข้างซ้ายของเธออีกแล้ว แบบนี้เท่ากับว่าเธอขาดการติดต่อกับคนอื่น ทำไมกัน ถูกลักพาตัวเหรอ หญิงสาวแปลกถิ่นคิดได้อย่างนั้น ภายในใจก็คิดกังวลไม่หยุดว่าจะทำอย่างไรต่อไป เธอถูกทำให้หลับ แล้วพาตัวมาในที่ที่เธอไม่รู้จัก ความคิดเดียวที่มีอาคิดออก คือต้องหนีออกจากเรือลำนี้ เพื่อไปขอความช่วยเหลือจากใครสักคน แต่คงไม่ใช่คนที่กำลังขนของลงจากเรือเหล่านี้ ผู้หญิงคนนั้นตื่นหรือยัง นายหัวบอกให้อุ้มขึ้นไปเลย ถ้ายังไม่ตื่น เสียงของชายด้านนอกดังเข้ามา ทำให้มีอาต้องแซงทำเป็นหลับ เงี่ยหูฟังเสียงรอบข้าง จนเมื่อใครคนหนึ่งเอาเท้าเขี่ยร่างของเธอ ปลุกฉันด้วยเท้าเหรอ เดี๋ยวเถอะ มีอาแทบจำไม่ได้แล้วว่า เมื่อไรกัน ที่เธอถูกกระทำอย่างหยาบคายแบบนี้ ชีวิตวัยเยาว์ที่ถูกกลั่นแกล้ง เหมือนหวนคืนกลับมาอีกครั้ง ยังไม่รู้สึกตัวก็ต้องแบกไป หัวหน้า ผมไม่กล้าอุ้มเธอหรอก เดี๋ยวนายหัวทุบกระบาลผมแน่ เสียงของคนเป็นลูกน้องรีบบอกปัด พอเห็นเป็นผู้หญิงสาวสวย ในใจก็อยากอุ้มอยู่หรอก แต่พอรู้ว่าใครสั่งเอาตัวเธอมาที่นี่ ใครจะกล้าแตะต้องตัวผู้หญิงคนนี้กัน เอาเถอะ ฉันจะแบกไปเอง นายไปช่วยขนของที่เหลือแล้วกัน หลังจากนั้น มีอาถูกชายตัวใหญ่กำยำสูง อุ้มร่างของเธอพาดไหล่ของเขา เดินขึ้นไปยังชายหาด เขาแบกร่างของเธอวางไว้ที่เกวียนขนของ รอให้ม้าลากเธอเข้าไป มีอารีตามองรอบด้าน เมื่อรู้สึกว่าเสียงรอบตัวของเธอเริ่มเงียบลง คนงานเหล่านั้นกำลังวุ่นวายกับการขนของ จึงไม่ได้สนใจเธอเท่าไหร่นัก นายหัว หัวหน้า เธอกำลังอยู่ที่ไหนกัน เมื่อสบโอกาส มีอาไม่รอช้า วิ่งจำเอาหนีเข้าชายฝั่งทันที เธอต้องไปให้ไกลจากคนพวกนี้ ขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน หรือถ้ามีโชคเจอเจ้าหน้าที่ของรัฐ เธออาจรอดพ้นจากคนพวกนี้ และกลับไปยังที่ของเธอได้ เฮ้ย เธอวิ่งหนีแล้ว เสียงตะโกนของชายคนหนึ่งดังมาแต่ไกล ยิ่งทำให้หญิงสาวเร่งฝีเท้าให้เร็วกว่าเดิม หากช้าแล้วก็เธอได้ถูกจับอย่างแน่นอน ไม่ต้องตามไป คนเป็นหัวหน้าที่แบกร่างเธอมาเอ่ยสั่งลูกน้อง สายตายังคงมองจ้องร่างบางที่พยายามหลบหนี ทิศทางที่เธอวิ่งไปทำให้มุมปากของเขายกยิ้ม เกาะแห่งนี้ที่มีแต่ทะเลล้อมรอบ มีแต่ภูเขาและป่า บนเกาะแห่งนี้เธอจะหนีไปไหนได้ นอนมานานแล้ว ปล่อยให้เธอออกกำลังกายบ้าง เมื่อไร้เงาคนวิ่งตามมา มีอาหยุดพักทันที เมื่อขาที่วิ่งมาเริ่มสั่นอย่างหมดแรง เธอวิ่งหนีเข้ามาตามถนนป่าสน ยิ่งวิ่งเข้ามาลึกเท่าไร แทนที่จะพบบ้านของคน สองข้างทางกลับยิ่งเป็นป่ารกทึบมากขึ้น ทางที่เคยเป็นทางเดินของรถยนต์ เริ่มแคบจนกลายเป็นแค่ทางเดินเท้า มาผิดทางงั้นเหรอ มีอาคิดอย่างหวั่นใจ ระหว่างที่หยุดนั่งพักมองสำรวจไปรอบๆ แหงนหน้าขึ้น มองไปด้านบนต้นไม้ ต้นไม้ที่นี่สูงปกคลุมจนเธอไม่เห็นดวงอาทิตย์ ทำให้คะเนทิศทางไม่ได้ แต่แสงแดดที่เริ่มลดความจ้าลง ได้บอกให้หญิงสาวรู้ว่า อีกไม่นานพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ความกลัวเริ่มกัดกินใจของมีอา หรือเธอคิดผิดที่คิดวิ่งหนีมาทั้งอย่างนี้ หนีเสือป่าจระเข้ บางทีเธออาจได้เจอหมีตัวเป็นๆเข้ามาขย้ำร่างของเธอ ทั้งๆที่ในใจหวาดกลัว แต่หญิงสาวก็เลือกที่จะเดินหน้าต่อไป ไม่รู้นานแค่ไหนแล้ว ที่เธอเดินไปตามทางที่ถูกถางทางเอาไว้สำหรับมนุษย์เดิน เมื่อแสงของตะวันเริ่มมืดลง ใจที่หวั่นกลัวก็เริ่มทำให้ขาไร้เรี่ยวแรง แสงไฟจากบ้านหลังหนึ่งทำให้มีอาเริ่มมีความหวัง หากเป็นกลางวัน เธอคงมองไม่เห็นแสงไฟเหล่านั้น แต่เมื่อที่นี่เริ่มมืดค่ำก็ทำให้เธอเห็นจุดหมายได้อย่างชัดเจน หญิงสาวรีบวิ่งไปยังบ้านหลังนั้นทันที เพื่อขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ฉันถูกลักพาตัวมา ความกลัวที่สะสมมาตลอดทาง มีอาตะโกนเรียกหาใครสักคนเพื่อขอความช่วยเหลือ มือของเธอถกกระโปรงที่ขาดวิ่นเพราะกิ่งไม้เกี่ยว เดินก้าวขึ้นไปในบ้านพักหลังนั้นทันที ช่วยด้วยค่ะ มีใครอยู่ไหมคะ มีอาร้องเรียก ขณะที่เดินเข้าไปในบ้านหลังนั้น กวาดตามองหาใครสักคนที่อาศัยอยู่ที่นี่ เมื่อเข้าไปในห้องครัว ความกระหายน้ำทำให้เธอทนไม่ไหว เปิดตู้เย็นหาน้ำดื่มสักขวด ระหว่างนั้น จมูกของเธอก็ได้กลิ่นของบุหรี่ ใครอนุญาตให้เธอกินของในตู้ได้กัน ขอโทษค่ะ ฉันหิว หิวมากจริงๆ ช่วยฉันด้วยนะคะ ฉันถูกลักพาตัว มีอาตกใจ พลันดีใจในคราเดียวกัน เมื่อเธอได้เจอคนแปลกหน้า การแต่งกายของชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าของมีอา ไม่เหมือนพวกโจรป่า หรือพวกคนเถื่อนชั่วร้าย ใบหน้าหล่อเหลามีภูมิฐาน สวมเสื้อเชิ้ตสีดำ ที่ดูมีราคาไม่น้อย หากแววตาคู่นั้นมองเธออย่างไม่เป็นมิตร ลักพาตัวเหรอ ใช่แล้วค่ะ ที่นี่มีโทรศัพท์ไหมคะ เราจะต้องแจ้งตำรวจ คนพวกนี้ก่ออาชญากรรมอุกอาจเกินไปแล้ว มีอาเดินปรี่เข้ามาหาผู้ชายผู้เป็นเจ้าของบ้าน ร่ำร้องขอความช่วยเหลือจากเขา ที่นี่ไม่มีโทรศัพท์ เสียงทุ้มเย็นที่ตอบเธอมานั้นทำให้มีอากลืนน้ำลายดังอึก สัญชาตญาณการเอาตัวรอดของมีอาค่อนข้างแม่นยำ เธอรับรู้ได้ถึงอันตรายที่กำลังคืบคลานเข้ามา ที่นี่ไม่มีตำรวจ มีอาตัวสั่นเทาไปทั้งร่าง เมื่อร่างกายได้รับน้ำสะอาด หลังจากขาดน้ำมา เกือบ1 วัน สมองของเธอก็เริ่มประมวลความคิดได้ ขาสองข้างเริ่มก้าวถอยห่างออกไป เพราะที่นี่คือเกาะของกูไงล่ะ อีธานเอ่ยออกมาทันที เขาไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองว่า เธอจะเดินเข้ามาหาเขาเร็วแบบนี้ หญิงสาวตะลึงงันจนพูดไม่ออก ยินดีต้อนรับสู่นรก มีอา ชายตรงหน้าของเธอคือคนที่บงการทุกอย่างไม่ผิดแน่ แต่เขาเป็นใครกัน เธอไม่เคยรู้จักเขามาก่อน แล้วทำไมเขาจึงเล่นงานเธอ คุณเป็นใครอ่ะ ฉันไม่เคยรู้จักคุณมาก่อน เสียงนั้นดังในลำคออย่างเยาะเย้ย ก่อนจะวางมือทั้งสองข้างของเขาไว้ในกระเป๋ากางเกง ล้วงเอาบางสิ่งบางอย่างออกมา เป็นรูปบ่าวสาวคู่หนึ่งที่แต่งงานกัน รู้จักผู้ชายคนนี้หรือเปล่าล่ะ เขาเอ่ยถาม จนหญิงสาวต้องคว้ารูปใบนั้นขึ้นมาดู ชายหนุ่มในรูปคือปีเตอร์ หนุ่มเพลย์บอยที่มาติดพันหลงรักเธอ และผู้หญิงอีกคน เจ้าสาวที่กำลังยิ้มอย่างมีความสุข ใบหน้าของหล่อนละม้ายคล้ายกับคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าของมีอา น้องสาวของเขาเหรอ คุณจับฉันมาที่นี่ เพราะเรื่องพวกนี้อย่างนั้นเหรอ นี่ มันไร้สาระสิ้นดี ฉันไม่ได้เกี่ยวข้องกับชายคนนี้ซะหน่อย เมื่อมีอาเริ่มประติดประต่อเรื่องทุกอย่างได้ เธอเริ่มควบคุมอารมณ์โกรธของตัวเองไม่อยู่ แล้วอีผู้หญิงคนไหนที่มันยุยงให้ผัวเมียเขาเลิกกัน ไม่ใช่มึงหรือไง เสียงที่เค้นตะคอกออกมาของชายคนนี้ทำให้มีอาหนาวสั่นไปทางร่าง มึง อย่ามาหยาบคายใส่ฉันนะ ไม่เคยมีใครเรียกเธออย่างนั้นมาก่อน หยาบคาย ป่าเถื่อน เขาคิดว่าตัวเองเป็นใคร พวกผู้ชายบ้าอำนาจ เธอเจอมาเป็นร้อย กล้าดีอย่างไรมาทำกับเธออย่างนี้ หยาบคายเหรอ ผู้หญิงอย่างมึงอ่ะ กูไม่ยิงให้ตายเดี๋ยวนี้ก็บุญแล้ว ว้าย มีอาตกใจกับท่าทีของเขาจนฟุบตัวนั่งลง นึกว่าเขาจะควักปืนมายิงใส่เธออย่างที่พูดเอาไว้ หากแต่ชายคนนี้ทำเพียงแค่ตบโต๊ะเท่านั้น ฉันไม่รู้เรื่อง ผู้ชายคนนั้นน่ะ เขามายุ่งกับฉันเองต่างหาก ฉันไม่เกี่ยว ฉันไม่รู้เรื่อง ตอแหล นี่มันจะเกินไปแล้วนะ ถึงฉันจะทำแบบนั้น คุณก็ไม่มีสิทธิ์มาลักพาตัวฉัน ไปจัดการสั่งสอนผู้ชายคนนั้นสิ มีอาเกลียดนัก เวลามีเรื่องชู้สาวทีไร มีแต่หญิงที่เป็นฝ่ายถูกโจมตี ทั้งที่ต้นเหตุมาจากความมักง่ายของผู้ชายทั้งนั้น กูจัดการมึงแน่ แต่จะล่อมึงก่อนเลย ดูสิ จะเก่งได้สักเท่าไหร่ มีอาโมโหจนมือลั่น ทนไม่ไหว ง้างมือฟาดใส่ใบหน้าของอีกฝ่ายอย่างแรง คนอย่างมีอาไม่คิดทนถูกข่มเหงอยู่ฝ่ายเดียวแน่ ยิ่งพวกผู้ชายที่ไม่ให้เกียรติเธอ ต้องได้ริมรสฝ่ามือของเธอเสียบ้าง ชอบความรุนแรงซะด้วย งั้นมานี่เลย ไอ้ปล่อยฉันนะ จะทำอะไรอ่ะ มีอาตกใจตื่นกลัวสุดขีด เมื่อเขาย่างก้าวเข้ามากระชากร่างของเธอออกไปยังห้องนอน เหวี่ยงร่างของเธอไปยังเตียงใหญ่ภายในห้อง หญิงสาวอดคิดไม่ได้ เขามีเจตนาทำอะไรกับเธอ หยุดนะ นี่คุณกำลังทำอะไรอ่ะ ถ้าอยากนอนกับฉัน อย่าเอาเรื่องน้องสาวของคุณมาอ้างดีกว่า นอนกับมึงเหรอ เฮ้อ มือของเขาเริ่มปลดเข็มขัดที่เอวสอบนั้นออกมา ดวงตาหญิงสาวประกายระริกด้วยความหวาดกลัว ชายคนนี้กำลังข่มเหงเธอ กูจะเฆี่ยนมึงให้ตายคาเตียงนี่ต่างหาก อ้ายอย่านะ ฉันเจ็บ มีอากรีดร้องอย่างเจ็บแสบ เมื่อถูกเขาฟาดสายเข็มขัดหนังใส่ร่างของเธอ หญิงสาวรีบยกมือและแขนปกปิดใบหน้าของตัวเอง เพื่อไม่ให้เขาฟาดถูกมัน หากแต่ความแสบร้อนเหล่านั้น ก็ทำให้เธอดิ้นเร่าอย่างทรมาน ไหน ทำให้ดูหน่อยสิ ไอ้ท่าทางยั่วผู้ชายจนคลั่ง มันทำยังไง แสดงให้ดูหน่อย แรดได้แค่ไหน หยุดนะ มันเจ็บนะไอ้ชั่ว ตีผู้หญิง ไอ้หน้าตัวเมีย ความหยาบคายและการกระทำที่ป่าเถื่อน ไม่อาจทำให้หญิงสาวอย่างมีอายอมสยบลงได้ กลับยิ่งทำให้เธอโมโห ด่าออกไปเพื่อเอาคืน ปากดี ไม่สำนึกเลยสินะ แล้วที่มึงตบหน้ากูล่ะ อีนางแพทย์สยา ดีแต่แย่งผัวชาวบ้านไปทั่ว อีธานขว้างเข็มขัดในมือทิ้ง ย่างก้าวสาวเท้าขึ้นไปลากขาของหญิงสาวแล้วดึงเข้ามาใกล้ อย่ามาจับฉันนะ น้องสาวคุณน่ะ คุมผัวตัวเองไม่ได้ มาโทษฉันได้ยังไงกัน ตีฉันให้ตาย ไอ้เวรนั่นมันก็ไม่เลิกเจ้าชู้หรอก ผู้ชายที่มาเที่ยวหาความสำราญแบบนั้น ไม่มีทางหยุดอยู่กับผู้หญิงเพียงคนเดียวได้ เรื่องอะไรเขาต้องเอาความผิดมาโยนใส่เธอ แต่มันคิดอยากกับน้องกูเพราะมึง ก็เรื่องของมันสิวะ มีอาแกว่งเท้าถีบใส่อีกฝ่ายไม่ยั้ง มือของเขาที่ปัดป้อง ดึงถึงไปมา ก็ทำให้เศษผ้าที่ขาดรุ่งริ่งอยู่แล้ว เริ่มฉีกขาดมากกว่าเดิม งั้นก็ขอดูหน่อยสิ ไอ้ร่างเน่าเหม็นนี่มันมีอะไรดี ผู้ชายถึงได้หลงจนลืมเมีย ความอวดดีของผู้หญิงตรงหน้านี้ อีธานอยากกระชากเสื้อผ้าเธอออกให้หมด แล้วปล่อยให้เดินไปอย่างนั้นทั่วเกาะ ดูซิจะยังกล้าปากดีอยู่อีกไหม อย่านะ อย่าทำฉัน ยั่วเก่งไม่ใช่หรือไง ไหน ลองยั่วให้กูดูหน่อยสิ อีธานจับเศษผ้าอะไรได้ ก็ฉีกกระชากออกไม่หยุด จนผิวเนื้อเนียนผ่องนั้น ปรากฏชัดในสายตาของเขา นี่ใช่ไหม ที่มันทำให้พวกผู้ชายมันหลงกัน อ้ายหยุดเดี๋ยวนี้นะ ไอ้ชั่ว มีอาตบตีใส่ศีรษะของคนป่าเถื่อนตรงหน้าอย่างไม่ยอมกัน จากตบตีก็เริ่มเป็นทุบกำปั้นใส่ พอรู้ว่าอีกฝ่ายไม่รู้สึกรู้สาใจที่หวั่นไหว ก็เริ่มเรียกร้องหาสิ่งอื่น ช่วยด้วย ใครก็ได้ ช่วยด้วย นาทีนี้มีอาสิ้นหวังเหลือเกิน เธอได้แต่ร้องเรียกใครสักคนที่ได้ยินเสียงของเธอ เออ ร้องเข้าไป ร้องให้ตายก็ไม่มีใครช่วยมึงได้ หยุดนะ ไอ้คนชั่ว อ้าย มีอากรีดร้องสุดเสียง จนสติดับวูบไป